ช่วงนี้ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญครับคุณกุ๊กกุ๊กครับ
ล่าสุดนะคะทางสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเตรียมจัดโครงการศาลรัฐธรรมนูญพบประชาชนพบสื่อมวลชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ค่ะพร้อมกับเชิญนักวิชาการสื่อมวลชนเปิดเวทีเพื่อเสวนาแลกเปลี่ยนความเห็นสร้างระบบถ่วงดุลและบทบาทหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญในอนาคตค่ะ สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเตรียมจัดโครงการศาลรัฐธรรมนูญพบสื่อมวลชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้ที่ห้องพระศิวะชั้น สาม โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพมหานคร โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์นครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้พิพากษาศาลรัฐธรรมนูญเข้าร่วมงานจากนั้นจะมีการแถลงผลการดำเนินงานของศาลรัฐธรรมนูญและสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญในช่วงเวลาที่ผ่านมาภายในงานยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญนะคะนั่นก็คือเวทีเสวนาในหัวข้อการสร้างระบบถ่วงดุลและบทบาทหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญในอนาคตมีนักวิชาการและสื่อมวลชนชื่อดังได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวันวิชิตบุญโปร่งรองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนายชวรงค์ลิมปัทมปานีประธานสภาการสื่อสารมวลชนแห่งชาตินายมนตรีจอมพันธ์สื่อมวลชนอาวุโสมาร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นในมุมมองต่างๆโดยมีนายอภิรักษ์หานพิชิตวณิชผู้จัดรายการจากสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส รับหน้าที่พิธีกรภายในงานทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถรับชมได้ผ่านช่องทาง YouTube ของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
คุ้มเต็ม max แพ็กเกจใหม่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ลูกค้า เอ ไอ เอส เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน กับ Premier League Emirates เอฟ เอ Cup FIFA Club World Cup ไทยลีก สมัครวันนี้ถึง เก้า สิงหาคมนี้ Mono Max Streaming ที่ใช่ พากย์ไทย ครบทั้งแอป